กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง BaiMayom Zoo ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้เรากลับมาอีกครั้งหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปกันมาแรมปีแรมเดือน วันนี้เรากลับมากับสัตว์เลี้ยงตัวเดิมเพิ่มเติมคือมีสามตัว กบฮอนฟอกของเรานั่นเอง นี่ตัวแรก นี่ครับ สีสตรอเบอรี่ ต่อไป สีเหลือง ปนเขียวหน่อยๆ และสีสุดท้ายคือสีช็อกโกแลต กบทั้งสามตัวนี้เราได้มาจากสีบุญชูฟาร์มนะครับผม จะจัดส่งใส่กล่องพัสดุมาแล้วก็มีใบคำแนะนำการเลี้ยง เดี๋ยววันนี้เราจะมาย้ายที่เลี้ยงให้มันกัน ย้ายที่เลี้ยงลงก่อน เราก็มีที่เลี้ยงสามที่ให้มัน และที่สำคัญเวลาเราเลี้ยงสัตว์เนี่ยเราตั้งต้องตั้งชื่อด้วยนะครับ สามตัวนี้เนี่ยมีชื่อของมันแล้ว สตรอเบอรี่ บานาน่า และช็อกชิป โอ้โห
อืม
ชื่อโคตรน่ากิน
ตามสีเลยนี่
ถูกต้อง นี่ใบเสร็จซื้อขาย นี่เรามาเริ่มย้ายตัวแรกกันก่อนเลย
บอกด้วยก่อนดิกล่องมีอะไรบ้าง
สตรอเบอรี่
ไม่กล่องเนี่ยกล่อง
กล่องตะข่ายกันกบไว้ กันกบขาลื่น แล้วก็ใส่น้ำลงไป แต่ว่าที่สำคัญคือต้องเปลี่ยนน้ำทุกวันครับ ต้องระวังมากเลยในการเลี้ยงกบเนี่ย ยิ่งกบเล็กเนี่ย น้ำไม่สะอาดนิดเดียวเนี่ย มีโอกาสป่วยเป็นโรคได้ง่ายมาก ซึ่งพอกบเป็นโรคแล้วเนี่ย เปอร์เซ็นต์ในการรอดชีวิตจากประสบการณ์ที่ผ่านมาต่ำสุดๆ เดี๋ยวเราจะเริ่มย้ายกันนะครับ เริ่มจากเจ้าสตรอเบอรี่ตัวแรก นี่เห็นกบชัดๆ เดี๋ยวเราจะเอาสแฟกนัมมอสลงไปให้เขาอยู่ด้วยนะครับ นี่ให้เขาลงไปตัวที่หนึ่งผ่านไป ตัวที่สองกับบานาน่า ตัวนี้อยู่ข้างบนเลย ลงไปง่ายๆนะลูก ตัวนี้ดีด ตัวนี้ดีด ดูเลยสุขภาพดีแน่นอน
บาบานาน่านี่ชื่อนะไม่ได้ม็อบนะ
บานาน่าชื่อนะครับ
แล้วม็อบอะไร
ม็อบเหลือง
อาบิโน
นี่ครับ กับช็อกชิป
อุ้ยอ้วนนะวะ
กวนตุบเลยวะ
อืม
เดี๋ยวเราจะย้ายสแฟกนัมมอสลงไปให้เขาก่อน
แต่แป๊บเดียวก็เอาออกก็ได้มอสเนี่ย
มันสกปรก ระวังเลยพวกเวลาเลี้ยงที่เลี้ยงที่มันเป็นเปียกนะครับ ง่ายที่สุดก็คือแค่เปลี่ยนน้ำทุกวัน ในเรื่องความสะอาดนะ แต่ว่าในเรื่องของถ้าใช้เป็นที่เลี้ยงแห้งพวกขุยมะพร้าว หรือว่าสแฟกนัมมอสเนี่ย แต่ขุยมะพร้าวไม่แนะนำให้ใช้นะครับ เพราะว่าขุยมะพร้าวเนี่ยมันเป็นผงละเอียดมากแล้วมันอาจจะเข้าไปอุดตันในพวก ลำไส้อาหารของกบได้แล้วกบอาจจะตายได้นะครับผมดังนั้นใช้สแฟกนัมมอสดีกว่านะครับแล้วสแฟกนัมมอสก็หาซื้อง่ายราคาถูก เติมเยอะไหมครับคุณเต๊ะ
ตามใจนะครับ พอแล้วพอแล้ว
อ๋อเยอะไปเนาะ อีกหน่อยอีกหน่อย
พอพอ
ส่วนสำหรับ choc chip นี่มันอยู่แต่ในนั้น อ่ะ นี่พอละ
อืม
สำหรับที่เลี้ยงกบเนี่ยครับ ที่กล่องขนาดเนี่ยอยู่ได้อยู่ได้นานเลยแหละสำหรับกบนะ อยู่ได้จนมันตัวสักขนาดนี้ ประมาณสักแค่นี้ก็ควรเปลี่ยนที่ให้มันได้ละ แต่กบมันก็ไม่ได้สัตว์ที่เคลื่อนไหวมากขนาดนั้น เพราะโดยธรรมชาติส่วนมากแล้วถ้าเขาอิ่มเขาก็จะอยู่เฉยๆหรือไม่ก็อยู่ในน้ำ แต่ถ้าเกิดว่าเขาหิวเขาก็จะออกมาล่านะครับพวกนี้เวลากินอาหารนะ เป็นเอกลักษณ์มากคือเขาจะกินแล้วงับไปทีเดียวทั้งตัวเลย ก็สำหรับวันนี้ครับ เรามาให้ดูกบสามตัวของเราก่อนซื้อได้จากสีบุญชูฟาร์มเขาไม่ได้สปอนเซอร์เราแต่เรายินดี โฆษณาให้เขา
ถูกด้วยนะ
ถูกครับ สามตัวเราได้มาในช่วงที่เขาจัดโปรนะครับผมสามร้อยห้าสิบบาทรวมค่าส่งปะ
รวมเลย
สามร้อยห้าสิบบาทรวมค่าส่งนะครับเฉลี่ยตัวละร้อยร้อยบาท
ถูกจัด
ตัวละร้อยเอง
หาได้ที่ไหนอะเนาะ
สีบุญชูฟาร์มเพจ
รู้แล้ว
<laughs> โอ้พูดอย่างกับมาขายเองอะโธ่ สำหรับ วันนี้เรามากันแค่นี้มาแนะนำน้องๆของเราให้พวกท่านได้เห็น ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับผมหรืออยากดูต่อเราจะลงคลิปบ่อยๆแล้วกับไอ้กบสามตัวนี้แหละถ้าใครอยากดูต่อก็ ฝากกดไลค์กด subscribe และกดติดตามให้เราด้วยนะครับอยู่กันไปนานๆนี่เราอยู่กันมาหกปีแล้วนะเว้ยกับช่องเนี่ย
เจ็ด
หกปีเลยนะหกปีเจ็ดปีเลยนะเนี่ยย้อนกลับไปดูตั้งแต่ผมยังตัวเท่านี้จนตอนนี้ผมตัวแค่นี้เราอยู่กันมานานมากเลยนะ
หกเจ็ดปี อืม
ขอบคุณ follower ทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอบคุณจริงๆไปแล้วครับบ๊ายบาย สีบุญชู